อาชีพเสริมทำเงิน ขายดีทุกปี ไม่ว่าปีไหนๆก็ขายดี กับธุรกิจเสริมทำเงิน บอยข้าวเกรียบปลา ลงทุนต่ำกำไรงามคืนทุนไว เป็นธุรกิจเสริมสำหรับคนที่คิดอยากจะมีอาชีพ มีรายได้เสริม มีธุรกิจเสริม ลงทุนต่ำแค่พันกว่าบาท ก็มีอาชีพ มีรายได้ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ลงทุนต่ำคืนทุนไว กำไรงาม กำไรตั้งแต่ สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยขายง่าย ทำได้จริง พบกับบอยข้าวเกรียบปลาปัตตานี สวัสดีครับ ผมบอยข้าวเกรียบปลาปัตตานีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอาชีพเสริมธุรกิจเสริมทำเงินกันนะครับ เป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่ขายดีมากๆ ขายดีทุกปีนะครับ เป็นธุรกิจข้าวเกรียบปลา ทอดนะครับ เราจำหน่ายแผ่นดิบข้าวเกรียบปลานะครับ จำหน่ายวัตถุดิบเกรด เอ คัดพิเศษคุณภาพนะครับ ราคาพิเศษจากโรงงานโดยตรงนะครับ ให้กับผู้ที่สนใจนำไปทอดแปรรูปจำหน่าย เป็นข้าวเกรียบปลาทอด เพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพกันนะครับ การลงทุนเนี่ยลงทุนต่ำมากๆนะครับ หนึ่งลังนะครับ สิบโล ลงทุนเริ่มต้นไม่ถึงพันบาทนะครับ หรือสูงสุดก็แค่พันกว่าบาท แล้วแต่เกรดสินค้าที่เรานำไปจำหน่ายนะครับ ย้ำนะครับ สินค้าของเราเป็นสินค้าเกรดคุณภาพนะครับ เราจำหน่ายแต่สินค้าเกรดคุณภาพ เกรด เอ ขึ้นไปเท่านั้น นะครับ ภายใต้แบรนด์บอยข้าวเกรียบปลาปัตตานีนะครับ แบรนด์อื่นๆที่ไม่ใช่ของเราคือไม่ใช่สินค้าของเรานะครับ สินค้าของเราเนี่ยผลิตนะครับจากโรงงานปัตตานีนะครับ โดยตรง โกดังของเราอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะกระจายสู่ลูกค้าทั่วประเทศได้ง่ายดายนะครับ โดยขนส่งเคอรี่ ดี เอช แอล หรือขนส่งอื่นๆนะครับ ให้ลูกค้าได้รับสินค้ารวดเร็วทันใจนะครับ เพื่อไปทำกำไรแปรรูปจำหน่ายกันนะครับ บริษัทนะครับมีตัวตนชัดเจนนะครับ สินค้าได้มาตรฐานผ่านการตรวจสอบคุณภาพจากแลบชั้นนำของประเทศนะครับ ทุกตัวนะครับ สินค้าของเราเองได้มาตรฐาน ผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะนำสินค้าของเราไปจำหน่าย สามารถที่จะติดต่อเราได้โดยตรงนะครับ ผ่านทางผมหรือทีมงานของเรานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม หก หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ร้านค้านะครับ ไลน์ at fishyboy นะครับ มีตัว at at sign นะครับ ตัวกลมๆนำหน้าตามด้วยคำว่า fishyboy นะครับ พิมพ์ติดกันเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็แอดเข้าไปที่ไลน์ร้านค้า จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยรับเรื่อง และก็ให้คำปรึกษากับท่านที่สนใจนะครับ ท่านจะสั่งซื้อสินค้าผ่านทางไลน์ได้โดยตรงนะครับ จะได้สินค้าของแท้เกรดคุณภาพเพื่อไปจำหน่ายกันนะครับ ย้ำนะครับ แบรนด์บอยข้าวเกรียบปลาปัตตานีเท่านั้นนะครับ สินค้าที่ไม่ใช่ของเรานะครับ เราไม่รับประกันในเรื่องของคุณภาพนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของเรานะฮะ แต่ถ้าเป็นสินค้าของบอยข้าวเกรียบปลานะครับ เรารับประกันการันตีคุณภาพ นะครับ ความอร่อยนะครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวัง ลูกค้าซื้อไปสั่งซื้อไปทำกำไรกันทั่วประเทศนะครับ เราขายส่งสินค้าถูกกว่าท้องตลาดนะครับ ส่งกันแทบทุกวันนะครับ ส่งกันเยอะมากๆ ลูกค้าที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ